ใช่เจอเลยว้าวเลย เอา อาจจะเจอนะ ออกตัวแบบนักแข่งฮะ เอา อย่าไปทำตามนะผม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมเด็กบนดอย X2 นะผมโอ้ เหนื่อยครับผม วันนี้ เป็นคลิปที่ EP ที่2แล้วนะผมที่เรา ขับรถมาลุยป่าด้วยกันนะฮะ เอ้ยเย่เย่ได้เดือดเดือดก่อนแต่ละ เย็นโด โอ้โห โห รอดมาได้ไงวะ ต่อไปครับผม โหสุดว่ะสุดว่ะ สุดว่ะ เย็นโด แม่งคุมทรงได้อยู่เว้ยโอ้โห นะฮะ มีฝนไม่ใช่ปัญหาครับผมจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหผีเส้นตาแล้วผมจังหวะนี้เข้าหลวงไม่เหลือ โอ้โหยังรอบไปได้ว่ะดูโอ้โหแม่งล้อฟรีมากเลย ป้ารอบตัด คือไปแล้วต้องไปให้สุดนะครับผม มาครับผม เฮ้ยนี่โอ้ไม่ผิดว่ะโอ้คุมได้เว้ยเฮ้ย โอ้โหนี่โดนแล้วโดนแล้ว มาดูในบิ๊กครับผม บิ๊กคนดีคนเดิมครับผม คือถนนมันลื่นมากเลยนะ เฮ้ยผ่านได้ไงวะ มันขึ้น
สบายอันนี้สบายครับสบายอยู่แล้วครับเนี่ย
ฮะ โอ้โห
คือผ่านมาหมดแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้คือฝนเริ่มมาแล้วผม ไม่ไหวว่ะ ดันดิดันดิ ดูดิ โอ้โหล้อฟรีเยอะมากเลย ฝนมาเยอะมากเลยนะ โอ้โหเฮ้ยมาแบบไม่ยกขาลงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไปแบบไม่ยกขาลงว่ะโห ได้ว่ะ
กำดาเว้ยกำดา
ได้ เยโด มาครับผมเส้นตรงกลางนะฮะ เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ โอ้โหไม่เหลือซากแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิ่งเกินว่ะคนนี้ เฮ้ยมันซิ่งเกินแล้ว ขึ้นได้ไงวะ
เดินขึ้นครับ
เดินขึ้น โอ้ เดินขึ้นนี่หว่า อันนี้เดินขึ้นใช่ไหม เอา ต่อไปเดี๋ยว เลี้ยว เพียเชื่อเนี่ย เพียเพีย เยี่ยกู ไอ้ยาเยอะ ไอ้ยาเยอะ เดี๋ยว ไอ้ยาเยอะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอา เขาออกแล้วว่ะเขาออกแล้วว่ะ โอ้ ไม่ได้เลย สวัสดีครับผมก็ หลังจากที่เราไปได้ระยะหนึ่งแล้วผมก็ สรุปคลิปนี้ก็คือ ล้มเหลวนะครับผม เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ผม ก็เลยต้องถอนตัวกลับมาเส้นทางเดิมนะฮะ
我去进来。
ไม่สุดว่ะ เฮ้ย มึงจะมาทางไหนวะเนี่ย
น้องๆที่ใครจะทำวิบากนะครับ
สำหรับน้องๆที่ใครจะทำวิบากนะครับผม
เป็นไร
ดูเป็นตัวอย่างครับ
ไม่มีปัญหาเลย
อะไรวะแม่มาทางเดิมจากทางเดิมได้
ล้มเหลวฮะล้มเหลว เฮ้ยกลับทางเดิมทำไมวะ
ดูดิ
ฮะเป็นไร
เสียเลย
ไม่ติดเลยเนาะน็อกเลยเนาะ
น็อก
เดี๋ยวเราจะใช้เชือกมาแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวนี่ครับผมอ่ะ
สูบบุหรี่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ
ครับผมมา
น้องๆที่ใครจะทำวิบากนะครับต้องเรียนแบบคนนี้
เฮ้ย นี่เดินใหม่เหรอวะ
เด็กใหม่ครับ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องมาประจบภัยแบบนี้แล้วนะครับ
เด็กใหม่
<laughs> เจออะไร
โอ้อย่าพูดแบบนี้ดิ
เงินเดือนก็ไม่มี
เดี๋ยวปล่อยให้อยู่ในไร่ข้าวโพดเลยเฮียนี่
เงินรายวัน เงินรายวันก็ไม่ได้แถมเสียตังค์อีกไอ้เหี้ย
โอ้โห หนักกว่าออกกำลังกายเตะบอลเปล่าฮะ
หนักกว่าอยู่แล้วครับ
โอ้ไปดิ ไหวเปล่าวะ ไม่น่าไหวอ่ะ รอบนี้มีเด่นน้อยรถสนามมาลุยนะครับผม อายะยะยะ เบาๆเบาๆ ประคองประคองไปเดี๋ยวได้อยู่โอเค มาครับผม เฮ้ยสุดว่ะสุดว่ะ เฮ้ยสุดว่ะ ประคองประคองเบาๆลงเลยลงเลย เฮ้ย สวย ได้ยังเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับคันที่เจอ ประสาทเยอะแยะนะครับผม โอ้โห มา เบาๆไป เฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยทำเครื่องไหมเปล่าวะทำไมแรงจังวะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
<laughs> มีล้มด้วย
ป้าเป็นครับป้าเป็นครับป้าเจ้าเนี่ย ป้าเจ้าเนี่ย
ไป อ้าว <laughs> ได้สบายเลย <laughs> เออได้ว่ะ โห สุดว่ะ โอ้โห โซ่มันหลุกไว้นี่ว่ะ ไอ้บอ ลงมาอีก ไป มานี่แหละ เติมหมดเลย ครับผมอ่ะตอนนี้เรามาดูสภาพรถแต่ละคันนะผมตอนนี้ก็โอ้โห ยังกลับไม่ถึงไหนเลย ดูเฮ้ยอยู่กลางป่าเลยนะเนี่ย โอเคดูคันแรกครับผม คันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะดูดิ เห็นบอกทำเคลื่อนไว้นี่ เฮดเดอร์ โอ้โหดูสภาพฮะ
19ชัด
อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะ โหอันนี้ยานสนามแต่ก็มาลุยในสนามได้ครับผม
อันนี้คือมี
นี่ฮะ
เนี่ยสนามแต่มือเนี่ยสนามแต่
โอ้ นี่ทำไมเลิกกว่าคนอื่นวะ
อันนี้มอไซค์กับออกครับ
<laughs> ดูดิโอ้โห โอ้โหอันนี้รถเคลื่อน
ไม่ใช่มะม่วงก็ล้วนได้นะครับ
ดูดิ <laughs> มีสองคันด้วยกันนะผมมีปัญหานะ
มาปาเจดูเลียล่ะ
จะดูแลเลย
ลุงอ่ะเนี่ย
นี่ไง
ดู
อ้าวรู้แต่เมียบ้าง
ก็ต้องไม่มี
โอ้โห ออกตัวแบบนักแข่งฮะ เอา ไอ้เหี้ย อย่าไปทำตามนะผม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ มา เอาสุดใจเมียดู <laughs> จุอี้มา ตัวอะไร เอาเลย สไลด์อ่ะสไลด์อ่ะเนี่ย เป็นไรเจ เจ๊ เออยังไม่พอ โอ้ย
เอาจริง ใช่ได้มาเลย
เดี๋ยว
别就个要，别就个就没要，别个带呢。
เยี่ยเลยจ้าจ้าได้อยู่ เอาไกลเลยเนี่ยหรอเหี้ย โหแม่งขากลับก็ยากแล้วนะ สไลด์เลย
เป็นไรเป็นไร เป็นไร กายกายกายไปนะ นี่เดี๋ยวไปนะเอาไปอยู่เอาเดี๋ยว
ได้วะ
ไอ้ยัน
เบาๆเบาๆ
ไอ้เลยอ่ะ
ได้วะได้วะ ไอ้เหี้ย เบาๆเบาๆ เอาเครื่องมือไป ไอ้ยา ไอ้ยาเว้ย โอเค
โน
ไปเลย เอาเลย เอามาได้ไหม เว้ยเหรอ ไปไป หุ้ยเหี้ย แม่งสุดว่ะ โย่ว้าว
ก็เล่นแบบนี้ไปก่อน ใจเย็น ดูอาร์อาโมช่วยนะ
ปลดล็อกละปลดล็อกละ ยังสไลด์เหรอ
没啊，那就。
เดี๋ยวนะขออย่าเบะเมียเลย
对对，你是谁要？
เออ เยอะ
哎，这个别，那就别。
เจอเลยว้าวเลย เอา อาจจะเจอนะ ก็มันจะกลับไปตอนเดิมอะ ไป คือเพิ่งมาทายเมื่อทา โอ้โหบางโคบางโค ดูบางโคมึงดิ
โอ้โหสุขสุขสุข
ถูก
สุขเจ๊อะสุขเจ๊
อ๋อ
สุขเจ๊ โอ้โหยังเจ๊สุขเลยสุขเจ๊ไง ไอ้สุขเจ๊ เล่นหนูย่อ เล่นนะอ๋อเนี่ย ลูกคือดูบัดดีในตัวเลย
อ๋อ
ไอ้ยามาหัว
เชี่ย เอา ครับผมหลังจากที่เราไปลุยมาได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็ซื้อของมากินนะครับผมนี่
สุดยอด
โห
มีเดียมเลย
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ยังไม่กินเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวเรามากินกันนะผมมา
รู้ที่มันเนี่ยช่วยไว้
ว่ามันนี่สิได้หรือไงด้วย
เอา
เดี๋ยวจะคือ
จะคือ นั่นแหละแล้วก็
กินโชว์ดิกินโชว์ดิ
สารตรงนี้เนี่ยจ้ะ
อีโชหน่อยดิ
เอาไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยเหรอ
เอามือนี่กลับมาพวกบา
ก็ใช่เลย
อันไหน
เท่านะ
โน่ เรื่องนี้
ส้มตำนี่หว่า
โห เฮ้ยรสชาติเป็นไงวะ
มันเหมือนส้มตำเลยครับ
เย็นเด้อเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไหนนะอยู่ไรมึงอ่ะ
นี่ที่ไหน ว่าไงเหลือ
ได้อยู่นะ เป็นไง
ผลจุดรถใส่เป็นถุงเลยเนี่ย
ลามจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยตามกินไงดีวะกู ก็ฟืนอาจจะกินไม่ได้
ให้หมอนุ่มมาม่าจะมาจากไหน ไม่มีมาม่าวะ
มาเยอะเหมือนกันเนาะแท้ไหมอีก
บอกจะย้ายล้างว่ะก็เลยแบบไม่ได้สต็อกสินค้าไว้
ก็ย้าย
จะย้ายมา
ก็เลยลอง
ล้างขาอะไรนั่นน่ะ
อยู่แถวราชดาไม่ใช่เหรอ
เซเว่นไม่มี เซเว่นก็หมด
พระรามเก้าไง
这个钱呗。